ใจฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ ฉันยังเผื่อที่หนึ่งให้เธอเพื่อวันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอ วันที่ไว้ให้คนพิเศษ เป็นเจ้าของที่นั่งพิเศษในใจที่หนึ่งให้เธอ
โอ้โอไม่เป็นไรนะ
ฉันยังเผื่อที่หนึ่งให้เธอ
เอานะ ฉันจะปลอบนายเองแล้วกันนะ
เมื่อวันไหนเธอจะกลับมา
ไม่เป็นไร
มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ
ฮะ เอ๊ะ
เป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอ
เออฉันจะพอแล้ว
วันที่ไว้ให้คนพิเศษ
พอแล้วฉันจะเคลิมไม่ไหวโอ้ยอินเกิน
เป็นเจ้าของที่นั่งพิเศษ
เอ้ยพอแล้ว
ในใจ
ไม่เป็นไรนะ